sMart Storytelling.
เทคนิคจิตวิทยาในการสร้างนิสัยที่ดีและเลิกนิสัยที่ไม่ดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sMart Storytelling ช่องที่เราจะมาคุยกันเรื่องพัฒนาตนเอง จิตวิทยาและแนวคิดดีๆ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ เคยไหมที่คุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตั้งใจจะออกกำลังกายทุกวัน หรือเลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน แต่สุดท้ายทำได้แค่ไม่กี่วันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุผลทางจิตวิทยา ว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงนิสัยจึงเป็นเรื่องยาก และที่สำคัญ เราจะมาเรียนรู้เทคนิคที่พิสูจน์แล้วว่า สามารถช่วยให้คุณสร้างนิสัยที่ดี และเลิกนิสัยที่ไม่ดีได้จริงๆ ถ้าคุณกำลังพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และอยากให้มันเป็นไปได้จริง ลองฟังดูกันครับ มันจะเริ่มจากช่วงที่1ก่อน ช่วงที่1คือทำไมการเปลี่ยนแปลงนิสัยเนี่ยครับถึงยาก ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าทำไมพฤติกรรมบางอย่างถึงฝังรากลึกอยู่กับเรา และทำไมเวลาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองถึงรู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันเริ่มจากส่วนเล็กๆตรงนี้ครับ นั่นก็คือนิสัยคือระบบอัตโนมัติของสมอง ใช่ครับ สิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันคือเกิดจากระบบอัตโนมัติของสมองของเรานั่นเอง สมองของเรานะครับ มันจะมีหน้าที่หลักอย่างหนึ่งก็คือลดภาระทางความคิด ดังนั้นมันจึงสร้างนิสัยขึ้นมาเพื่อให้เราทำสิ่งเดิมๆ โดยไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ มันคือการทำซ้ำนั่นเองครับ แต่เป็นการทำซ้ำที่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรือเราแบบทำจนชินไปแล้วครับ หรือก็คือพฤติกรรมบางอย่างเนี่ย สมองมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดมาก ทำให้เราทำสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติ เช่น แปรงฟันทุกเช้า ขับรถเส้นเดิม หรือแม้แต่การเช็คโทรศัพท์ทันทีที่ตื่นนอน เพราะสิ่งเหล่านี้คือนิสัยเดิมๆที่ติดตัวเรามาอย่างแน่นมาก และทำให้การเปลี่ยนแปลงตัวเองกลายเป็นเรื่องยาก ต่อมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่2 ระบบรางวัลของสมองทำให้เราติดนิสัยเดิม หลังจากเราเข้าใจแล้วว่านิสัยคือระบบอัตโนมัติของเราเนี่ยครับของสมองเราเนี่ยนะ ต่อมามีอีกส่วนเล็กๆก็คือระบบรางวัลของสมองทำให้เราติดนิสัยเดิม สมองของเรานะครับถูก ขอโทษครับถูกออกแบบมาให้ไล่ล่าความสุข และหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด ฟังอีกรอบนะครับ สมองของเราถูกออกแบบให้ไล่ล่าความสุข และหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด นิสัยไม่ดีส่วนใหญ่นะครับ จะให้รางวัลในทันที เอ๊ะ รางวัลอะไร เช่นนะครับ เล่นเกมอยู่ มันคือรู้สึกสนุกทันทีเลย เพราะเราเล่นเกมใช่ไหม สนุกทันทีเลย การกินของหวาน กินปุ๊บ สิ่งที่เราได้รับเลยก็คือความสุขจากรสชาติที่ผ่านลิ้นเราทันที อีกตัวอย่างหนึ่ง เลื่อนโซเชียล สิ่งที่ได้ก็คือได้รับความบันเทิงแบบฉับพลัน เอ๊ะ ใช่ไหมครับ มันจะมีแอปที่สามารถเลื่อนๆปุ๊บ แล้วเราเจอคอนเทนต์ดีๆ เราก็รู้สึกสนุกและบันเทิงกับมันทันที ต่อมาครับ นิสัยที่ดีนะครับ เมื่อกี้นิสัยที่ไม่ดีเนาะ ต่อมาทีนี้นิสัยที่ดีมักให้รางวัลล่าช้า อีกรอบนะครับ นิสัยไม่ดีให้รางวัลเลย แต่นิสัยดีให้รางวัลล่าช้า ยังไงนะครับ ตัวอย่างที่1 ออกกำลังกาย ต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าจะเห็นผล ตัวอย่างที่2 อ่านหนังสือ ต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะได้รู้ คือกว่าเราจะรู้ กว่าเราจะจำได้ใช่ไหมครับ ต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆนะ ถึงจะอ่านจบเล่ม อย่างน้อยเดือนหนึ่ง เล่มหนึ่ง แล้ว1เดือนเนี่ย เราก็ค่อยๆย่อยความรู้ คือต้องใช้เวลาจริงๆครับ ต่อมาอย่างสุดท้ายครับ การออมเงิน ต้องใช้เวลาเป็นปีถึงจะเห็นผลชัดเจน ใครสายออมเงินหรือใครที่เคยออมเงินนะครับ จะรู้ว่า เขาจะให้เงินปันผลเนี่ยปีละครั้ง ก็จะเห็นผลว่า เท่าไหร่ได้ยังไง อันนี้แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงติดนิสัยที่ไม่ดี และทำไมนิสัยที่ดีถึงฝังตัวได้ ยากกว่า เรามาเข้าเทคนิคต่อไปกันเลยครับ เทคนิคต่อมาที่ผมจะแชร์คือเทคนิคสร้างนิสัยที่ดี เราต้องเริ่มจากคำถามนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือเราจะสร้างนิสัยที่ดีได้ยังไง ลองมาฟังเทคนิคจิตวิทยาที่ได้ผลจริงที่เกิดจากการวิจัยมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผมพิสูจน์คนเดียวนะ มีการพิสูจน์มาแล้วนะครับ แต่ผมนำมาแชร์ให้ทุกท่านฟัง ข้อแรกเลยครับ กฎ 2 นาที กฎ 2 นาทีทำให้มันง่ายๆนะครับทำทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดครับ หรือก็คือเริ่มต้นง่ายๆ ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที ตัวอย่างครับ อยากเริ่มอ่านหนังสือ ก็แค่เปิดหนังสือและอ่านเพียง 2 นาที อยากออกกำลังกาย แค่ใส่รองเท้าวิ่ง หรือทำท่าวิดพื้น 1 ครั้ง หรือก็ได้มาเกี่ยวกับการออกกำลังกายครับ นิดนึง เพราะเมื่อเราเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง สมองจะมีแนวโน้มทำต่อ และเมื่อทำซ้ำทุกวัน มันจะกลายเป็นนิสัยถาวรนั่นเองครับ นี่คือกฎ 2 นาที ต่อมานะครับ เทคนิคต่อมาใช้ habit stacking นะครับ เทคนิคเชื่อมนิสัยใหม่กับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมนิสัยใหม่ เข้ากับสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นปกติอยู่แล้ว หรือก็คือมันมีแนวคิดที่มาจากเอานิสัยใหม่ไปผูกกับนิสัยเดิมนะครับ นิสัยเป็นการผูกง่ายๆเลย ตัวอย่างนะครับก็คือหลังการแปรงฟันที่เราแปรงทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เราก็อ่านหนังสือ1หน้า หลังจากกินข้าวที่เราทำอยู่แล้วทุกวัน ก็ดื่มน้ำ1แก้ว หลังจากลุกออกจากเตียงนะครับทำสมาธิ1นาทีรอเลย เพราะคุณไม่ต้องใช้พลังงานมากมายในการสร้างนิสัยใหม่ เท่านี้เลยครับ คือเราทำทุกวันอยู่แล้ว เราก็แค่ทำเพิ่มนิดนึง นิดนึง ทีนิด ทีนิด ทำไปเรื่อยๆ ทำทุกวัน ระหว่างวันก็อาจจะเพิ่มเวลาขึ้น หรือทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้น เป็นการทำนิสัยต่อยอดจากอันเดิม นี่คือการใช้ habit stacking นะครับ เทคนิคต่อมานะครับ ใช้รางวัลเพื่อให้สมองอยากทำต่อ แนวคิดของเทคนิคนี้มันมาจากทำให้นิสัยที่ดีให้ความรู้สึกดีขึ้น ยังไงนะครับ ตัวอย่างที่1 ออกกำลังกายเสร็จ ให้รางวัลตัวเองด้วยเพลงโปรด เห็นไหมครับ พอเราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ เราก็ให้รางวัลตัวเองด้วยเพลงโปรดต่อเลย มันทำให้เรารู้สึกจากนิสัยที่มันดีอยู่แล้วคือการออกกำลังกาย เราก็ยิ่งรู้สึกดีขึ้นไปอีก เพราะเราได้ฟังเพลงที่เราชอบต่อ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ทำงานครบ 2 ชั่วโมง แล้วค่อยพักดูสิ่งบันเทิงหรือ YouTube 10 นาที เห็นไหมครับ การทำงานคือนิสัยที่ดี เราก็ทำให้มันดียิ่งขึ้น ก็คือเมื่อเราทำเสร็จ เราก็ให้รางวัลตัวเองก็คือการพักดู YouTube หรือคือการพักผ่อน 10 นาทีนั่นเอง นี่ครับ คือเทคนิคใช้รางวัลเพื่อให้สมองอยากทำต่อ เมื่อเราทำหมดปุ๊บ สมองครับจะจดจำว่านิสัยดีเท่ากับมีรางวัล และจะทำซ้ำโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ เทคนิคสุดท้ายนะครับ การเลิกนิสัยที่ไม่ดี เทคนิคนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่ทำให้เรานะครับ หยุดทำอะไรที่เป็นนิสัยที่ไม่ดี หลังจากเรารู้แล้วว่า นิสัยอะทำไมมันถึงถูกปลูกฝังเข้ามาในตัวเรายากมาก และเรารู้ว่าทำยังไง มันถึงจะให้นิสัยดีๆเหล่านี้ที่เราต้องการเนี่ย มันยังอยู่กับเราแล้วเกิดเป็นนิสัยกิจวัตรประจำวันของเรา เรามาเรียนรู้กันต่อครับว่าทำยังไงให้ไอ้สิ่งที่เราอยากจะเลิกทำอะนิสัยที่ไม่ดีน่ะที่เรามองว่าไม่ดีเนี่ยครับ มันหยุดทำได้ เช่นนะครับ เช่นเนาะบางคนก็อาจจะเลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน มองว่าไม่ดี ไม่อยากกินของหวาน นี่คือเทคนิคที่จะช่วยคุณได้ นั่นก็คือทำให้นิสัยไม่ดีนั้นมันยากขึ้น หรือก็คือการเพิ่มอุปสรรคให้พฤติกรรมที่คุณอยากจะเลิกทำนั่นเอง คือยังไงตัวอย่างนะครับ อยากเลิกเล่นโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์ไปไว้ห้องอื่นเลยไงเป็นไงนะครับ อยากเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม เอาไปไว้ที่อื่นเลย ต่อมาอยากตัวอย่างที่2อยากเลิกกินขนม ไม่ซื้อมาติดบ้านสิ ก็ในเมื่อเรามองว่าเราติดขนม ก็แปลว่าเราน่าจะซื้อมาตุนไว้หรือซื้อมาเก็บไว้ถูกไหมนะครับ เราก็แค่เลิกทำไปเลยนะครับ ต่อมาสิ่งสุดท้าย อยากเลิกเล่นโซเชียล วิธีนี้หักดิบเลยครับ ลบแอป หรือใช้โหมดจำกัดเวลา เพราะเมื่อมีอุปสรรคมากขึ้น สมองจะรู้สึกขี้เกียจและไม่อยากทำนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ จากช่วงที่1เนาะทำไมนิสัยที่ดีมันถึงอยู่ยาก นั่นก็เพราะ เราทำนิสัยเดิมๆถูกไหมในเมื่อเราไม่ต้องการนิสัยเดิมๆที่เราไม่ต้องการแล้ว เราก็ทำให้มันมีอุปสรรคไปเลย สมองจะรู้สึกขี้เกียจและไม่อยากทำ ถ้าเกิดคุณเริ่มใช้เทคนิคเหล่านี้นะครับ ชีวิตของคุณเปลี่ยนแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
March Storytelling.